ดีค่ะ วันนี้คอปเปอร์จะมาด้วย นี่คอปเปอร์กำลังฝนตกอยู่นะคะนี่ไหนคอปเปอร์นะคะ นี่นะคะคอปเปอร์ นี่ในกาแอมโม นี่นะคะคอปเปอร์ยืนใบ นี่ผู้ชมวันนี้ออกรถใหม่ รถ30,000นะคะ นี่โอ้สวยมากเลยค่ะ30,000ราคา60,000นะคะ แต่ว่าฉันจำไม่ได้เลยค่ะ ใครจะมาซื้อรถจะซื้อได้เลยค่ะ เอามาให้ฉัน30,000เลยนี่สวยไหมคะ คอปเปอร์จ้ะ นี่คอปเปอร์ นี่ สวยไหมคะ นี่จะมา ออกรถใหม่นะคะ เป็น 510,000 บาท จ่ายมาแค่รถ30,000นะคะ นี่คอปเปอร์ คอปเปอร์มานี่แล้ว นี่ยายหนูกำลังถ่ายคลิปอยู่ไปให้แม่ หนูกำลังถ่ายคลิปอยู่ออกรถใหม่30,000 <laughs> นี่นะคะรถใหม่30,000นะคะ30,000 บาทเลยนะคะ
ใส่รองเท้าไม่นอกนะ
ใส่โย นี่นะคะ30,000 บาท นี่อยากเห็นรถนะคะ นี่ รถ30,000 บาท บ้าน40,000 บาทรถให้40,000 บาทนะคะ จบแล้วค่ะคอปเปอร์บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายผู้ชมเร็ว บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งหนึ่ง กดหนึ่งนะคะ ไอแคทหนึ่งนะคะ อย่าลืมมาซื้อได้เลยรถ3,000นะคะ